กระดาษทิชชู่จะช่วยเช็ดให้ เฮ้ยนี่อย่าขยี้สิฉันมีกระดาษ ไม่เดี๋ยวฉันเช็ดให้นะ
อืม
นี่ ฉันบอกว่าอย่าขยี้ยังขยี้อยู่ได้อะ เดี๋ยวนะจะไปชุบน้ำก่อน
อืม
อาจารย์ทำเป็นพูดว่า จะมองให้เธอเป็นผู้ชาย ท่านที่รู้แต่แล้วว่าไปหุ้ยเป็นผู้หญิงน่ะ
ฮะ
ว้า
ฮะ อาจารย์เออ
อาจารย์
เอาแรปห่อหัวหอมไว้ ไปอุ่นในไมโครเวฟสี่สิบวิ เวลาแกะจะได้ไม่แสบตา
อ๋อ ขอบคุณ
เฮ้ยไปหุ้ยหัวเธอไม่เป็นไรนะ
เธอเธอเธอเป็นอะไรเนี่ย
อืม
ดุย
ลูกค้ามื้อเที่ยงจะมาแล้วเดี๋ยวขอก่อนสิไป
ก็จะไปเดี๋ยวนี้ละ
อืม
ไปหุย
ค่ะ
เอาเชือกป่านไปมัดเนื้อสันคอแล้วไปอบในตู้อบเดี๋ยวนี้เลยปะ
เออค่ะ
ยังไงเดี๋ยวให้เข้าเดี๋ยว
เอออาจารย์ฉันเข้าห้องครัวได้แล้วเหรอ หมายถึงฉันเข้าห้องครัวได้แล้วใช่ไหม
นี่เธออย่าพูดมากได้มะ พักนี้ลูกค้ามื้อเที่ยงเยอะนะฮิปโปก็ชักช้าอยู่คนละ แต่ว่า เตือนไว้ก่อนนะตั้งใจทำงานหน่อย
อืมค่ะ
ยังงงไม่หายเลยนะ
นายจะช่วยคนหน่อยช่วยถึงที่สุดหน่อยนะ
แน่นอนแน่นอน
ฉันจะบอกว่า ให้นายไปหั่นหอมซะปะ
อ้าวซะงั้นเอ้ยนี่โหนิสัย
ทำไมเนื้อปลาเป็นหรือเปล่านั่นน่ะ ขยำจนเละหมดแล้ว เพิ่งเคยเห็นคนมัดเนื้อมัดนิ้วตัวเองไปด้วยเนี่ยทำมาได้ยังไงอะฮะ นี่คอยดูนะ ส่วนหัวเราต้องมัดให้แน่นๆหน่อย สำคัญต้องให้เนื้อเข้ารูปด้วย นี่ เออมาสิ ผูกเงื่อนตาย ผูกเงื่อนตายสิ
อ๋ออ๋อเออ
ผูกเงื่อนตาย
ไม่เป็นไรค่ะฉันผูกเอง
ผู้หญิงอะไรไม่รู้มือไม้งุ่มง่ามจริงเชียวดึงวะ
คุณลูกเขาเป็นไง